ตองนี่เป็น เป็นตัวปั่นให้พี่ดูครับดู ดูพี่อยากไปหาน้องนะครับพี่คือเห็นน้องร้องแล้วพี่ก็อยากจะไปหาน้องนะครับ ดูบัวตองนะครับผม ความพยายามสูงมากเลยนะครับ ความพยายามที่จะเอา น้ำ มาเล่นโคลนนะครับคือจะเอา เอาโคลนนะครับผมมาอาบตัวเองนะครับ ส่วนคำหมื่นนะครับผม เนื้อตัวสะอาดสะอาดมากครับ ไม่ชอบเล่นโคลนนะครับไม่ชอบสกปรกนะครับ บัวตองนอนแล้ว บรรยากาศดีครับบัวตอง นอนลงแล้ว ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผมฝนตกแรงมากๆเลยนะครับ ดูนะครับผม ลมแรงพายุแรงนะครับผม ฝนสาดเข้ามาเปียกหมดนะครับผม ฝนสาดเข้ามาเปียกหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังดีครับยังดีกว่าไม่มีอะไรที่ให้ ยังดีกว่าไม่มีอะไรที่ ให้น้องช้างเราหลบฝนนะครับแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่ได้เปียกหลัง นะครับไม่ได้เปียกหลังถึงจะ มีฝนปลิวเข้ามาบ้างสาดเข้ามาบ้างแต่ก็ ถือว่าดีนะครับดีดีดีมากๆเลยนะครับ โอ้ฟ้าร้องนะครับผม แล้วก็ปิดสัญญาณทุกอย่างนะครับผมถึงจะได้ถึงถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ลมแรงพายุแรงนะครับ นี่วันที่สองแล้วนะครับผมวันที่สองเป็นวันที่สองที่ฝนตกนะครับ ดูครับทั้งสองกลัวกลัวรถไถนาครับ พอดีคุณพ่อจะเอารถไปเก็บขยะนะครับ กลัวนะครับ กลัวรถไถครับ กลัวรถไถบัวตองนี่ตัวเหตุ บัวตองนี่เป็น เป็นตัวปั่นให้พี่ดูครับดู ดูพี่อยากไปหาน้องนะครับพี่คือเห็นน้องร้องแล้วพี่ก็อยากจะไปหาน้องนะครับ คุณพ่อจะเอารถไถนามาเก็บขยะนะครับผมเก็บเศษขยะ ต้นสับปะรดที่เขากินนะครับผม ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ฝนกำลังฝนก็ตกอยู่นะครับ ดูบัวนะครับดูบัวเจ้าบัวตองของเรากระวนกระวายนะครับ เรียบร้อยแล้วดับรถแล้วนะครับดับเครื่องแล้ว นี่เราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูสองเชือก มองหน้าอะไรกันนะครับ จ้องกัน มองอะไรกัน ดูบัวตองนะครับ สภาพนะครับสภาพ ดูไม่ได้เลยนะครับ ส่วนข้างมือเราก็ ไม่เท่าไหร่ครับ มันอยู่ที่บ้านนะครับผิวพรรณเขา ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับ มีข้อมือผิวพรรณ จะแตกต่างกับไปทัวร์นะครับเพราะว่า ได้แช่น้ำบ่อยนะครับ ดูขยะ ที่เหลือที่กินวันนี้นะครับ เต็มรถเลยนะครับผม ยืนจ้องหน้าอะไรกันประเมิน เก็บขยะทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม ฝนตกยังไม่หยุดนะครับ เสียงฟ้ายังคำรามอยู่เลยนะครับผม จะได้พาเขาไปอาบน้ำทำความสะอาดนะครับ โอ้อิ่มมากๆเลยนะครับ อิ่มมากเลยครับอิ่มมากเลย มาดูหลุมที่บัวตองขุดนะครับ นี่นะครับเวลาฝน ปลิวเข้ามานะครับฝนสาดเข้ามา เขาก็ใช้งวงนะครับ ขุดหลุมเพื่อจะเพื่อจะได้ ได้เป็นโคลนนะครับเพื่อจะได้เป็นโคลนได้มาอาบตัวเองนะครับ โอ้ หนากี่ชั้นเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ สกปรก โอ้ดูพุงคำหมื่นนะครับโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูครับดูครับดูความพยายามของเขานะครับ นี่นะครับ ดูนะครับความพยายามของเขานะครับ ที่จะเล่นโคลนให้ได้นะครับ ขนาดโซ่ไม่ถึงก็ต้องโน้มตัวลงนะครับผมโน้มตัวลงลงมานะครับ เพื่อจะได้อาบโคลนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสบียงอาหารของเรา เหลือไม่เยอะนะครับผมเหลือไม่เยอะ ว่าช้างเราสองเชือกแล้วก็กินทั้งบันนะครับ ไปดูนะครับผมไปดู ที่แม่น้ำมูลมาแล้วไปดูป่าที่แม่น้ำมูลนะครับผมกะว่าตอนกลางวันจะพาช้างไปผูกนะครับ ไม่ได้นะครับผมไม่ไปไม่ได้ครับเพราะว่าเขากำลังทำ อ่าทำถนนใหม่นะครับผมทำถนน ข้ามไปที่ตรงกระท่อม ท่าทรายนะครับเพราะว่าตรงนั้นถนน ตั้งแต่น้ำท่วมนะครับผม รถยังสัญจรไม่ได้กำลังทำ กำลังทำถนนนะครับผมก็เลย ไปดูไม่ได้นะครับไปเข้าไปไม่ถึงฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ก็ต้องรออีกหลายวันนะครับ เฮ้ยคำหมื่นยืน ดูคำหมื่นยืน คาบงวงนะครับโอ้โหน่าสงสารมากเลย ดูดูท่ายืนนะครับน่าสงสารมากๆเลยนะครับ โอ้ยังไงต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้เสียงฟ้าร้อง คำรามน่ากลัวมากๆเลยนะครับ โอ้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ